ตอนนี้คุณอยู่ในการพ่นระหว่างการสมัครเกม UnovaRPG นะครับโปเกมอนด้วยนะฮะ โอเค ตั้งอะไรไปแล้วเหลือตรงนี้นะฮะโปเกมอนเราจะใช้ปิกาจูนะฮะ เนื่องจากกูเป็นซาโตชิไม่ใช่ อะไร
นี่มาเป็นข้างกันได้ค่ะ
นี่นะครับตัวผมนะฮะ Super HeroGamer นะครับ Trainer ID บลาบลา Username พัส9029นะครับทีมไม่มีนะครับจอย กดจอยแล้วไงต่อ โอ้ยเล่นยังไม่ปรุงยังไม่เป็นเลยกดจอยแล้วกู โอ้เพีย อะไรเนี่ย จอยไปก่อนอะ จอยทีม แล้วไงต่อ ฮะ งงแป๊บ เล่นไม่เป็นยังมาจอยอยู่เนี่ย พี่ก็ดูว่า2แล้ว ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย โอเค อะไรเนี่ย My Trainer เบคเล่น My แล้วก็ My Item UnovaRPG Team ที่มันเมสซี่ อะไรเนี่ย โอ้โห นี่มัน นี่ใช้อะไรเล่นเนี่ย ดูตัวแต่ละตัว โอ้โหโปเกมอน ระดับในตำนาน ซึ้งเลย โอเค เจอแล้วปุ่ม Start Battle แล้ว โอ้โห Thunder Shot เลยปิกาจู โอ้โห เข้าโรงพยาบาลเลย
ตายเลย
เข้าโรงพยาบาลเลย โอ้เพีย อ้าว โอเค คาร์แรปอันนี้ไอเทม โอ้โหบิกาจูกู มึงนะมึงเดี๋ยวกลับมาล้างแค้น
ถ้าหัวได้ตัว มือบีหกกับมือใช่ป่ะ
Token Shop ร้านค้า เรามีเงินอยู่ 30,000 ไม่ได้ไหนไฟอยู่ไหนเนี่ย ที่ไฟฟ้า เอ้าไม่เห็นมีหินไฟฟ้าเลย
นั่นไง
มีแต่ไฟ ไฟใบไม้ มูลพระอาทิตย์เจอและทันเดอร์ เอามาเลย10 อัน โอเค buy item 9,900 มาเลยคนรวย อะไรเงี้ย โอเค
น่ากลัว มันก็น่ากลัวแล้วเธอ พ่อไปหาคนที่เรา จะอ่าน
นี่ไงเวล10 คนนี้เขาเวล10
ไปเอาไปแล้ว
ปาแบ็คเคิลเลย
ถ้าเขาไม่ใช่เขาเรียกตัวหลายๆตัวมา
ตัวอะไร Thunder Shock เลยปิกาจู
ไม่เข้าโรงพยาบาลอีกนะ
กดไป10 Thunder Shock อีกรอบปิกาจู แล้วก็ Thunder Shock ปิกาจู แล้วก็ Thunder Shock อยู่ท่าเดียวเนี่ย
เข้าใจแล้ว
มันตายแล้ว
แล้วว่ามันก็ต้อง
ตอนนี้ไง continue ต้องหาปุ่มยากมาก Thunder Shock เลย เวล75เลย โอ้โห ปิกาจูเราไหว โอ้โห
พ่ออยู่ข้างนั้นน่ะนะ
ใช้เป็นอยู่ท่าเดียว
อันเดอร์ซอส ป้าแพ้แน่
เดี๋ยวบิกาจูจะไฟฟ้าหมดตูด เอ้ยเบาเสียงหน่อย เฮ้ยบิกาจูเรา ไม่ได้นะ ไอเทม มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยที่ฮิว ปิกาจู ช็อตไปเรื่อยๆ นี่ยังแค่ตัวที่2
ก็ยังไม่ตาย
โอเค
ตัวที่สาม
ตัวที่3 ไปแล้ว
น่ากลัวว่ะ ทุกคนครับ ทุกคน น่ากลัวว่ะ
เจอเจอนะโอ้ยใช้นี่
น่ากลัวว่ะที่อยู่เป็นเพื่อนครูนั่นอยู่ ที่ก็สยองนะครู
ทำไมไม่เก็บวะเฮ้ยเออช่างเถอะ ได้เวลก็ดีละ
น่ากลัว
Back to map
นี่ก็อย่างกลัว ก็เดี๋ยวก็คิดแล้วก็สยองว่าตัวเล็กอะ จริง คน แนะนำคุณ เพราะว่าคุณ
เวล6วะ ใช้นี่ด้วย โปเกมอนระดับหายากสุดๆหยุดไม่อยู่เลยนะครับ อะไรอ่ะ รีบฮิวเลือดตัวเองก่อนเดี๋ยวตาย Thunder Wave ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Quick Attack ชนมัน Thunder Shot Item กลับมาเลย ก็ได้แล้ว
ได้เลย
ตะกี้มันได้หรือมันไม่ได้โอ้ได้ อะไรไม่รู้จักไม่เอา โอเคเดี๋ยวไปฮิวเลือดกัน อะไรเนี้ยนี่ไงโปเกมอน Heal Center เฮ้ยแบตจะหมดแล้ว แบตนี่ไม่ใช่แบตแล้วแบตเครื่อง For you Pokemon is now full. โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้โปเกมอนมา1ตัวนะครับ แถมเป็น shiny ด้วยนะครับ แถมมีปิกาจูเวล13แล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ยังไงก็สวัสดีครับ บ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย